น้องนิ่มเป็นเด็กหญิงตัวเล็กที่อาศัยอยู่กับคุณยายในหมู่บ้านเล็กๆริมป่า ทุกเช้าเมื่อตื่นนอน นิ่มจะได้ยินเสียงระฆังไพเราะดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นทำให้จิตใจของนิ่มรู้สึกสงบและอบอุ่น ราวกับมีใครกอดเธอให้ความปลอบใจ ยาย เสียงระฆังนี้มาจากไหนคะ นิ่มถามคุณยายด้วยความสงสัย คุณยายยิ้ม หลานต้องไปหาดูเองล่ะ จะได้รู้ว่าความสงบใจมาจากไหน วันหนึ่ง นิ่มตัดสินใจออกเดินทางตามหาเสียงระฆังลึกลับนั้น เธอเดินผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจี ข้ามลำธารใส และป่าไผ่ที่ลมพัดใบไผ่กรอกแกรก เสียงระฆังยิ่งใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทาง นิ่มพบกระรอกตัวเล็กที่ดูเศร้าหมอง เป็นอะไรคะคุณกระรอก นิ่มถามด้วยความเอาใจใส่ หนูหาถั่วที่ซ่อนไว้ไม่เจอ จะเอาไปแบ่งเพื่อนในฤดูหนาว กระรอกตอบ นิ่มช่วยหาถั่วให้กระรอกจนเจอ กระรอกดีใจมาก ขอบคุณนะเด็กน้อย เสียงระฆังในใจของนิ่มดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม เดินต่อไป นิ่มเห็นลิงแก่นั่งร้องไห้ ทำไมร้องไห้ค่ะคุณลิง หนูปีนต้นไม้ขึ้นแล้ว อยากได้มะม่วงหวานๆบนต้นสูง ลิงแก่พูดด้วยเสียงเศร้า นิ่มปีนขึ้นต้นมะม่วงเก็บผลสุกหวานให้ลิงแก่ ลิงแก่ยิ้มกว้าง ขอบคุณลูก เสียงระฆังในใจนิ่มดังก้องยิ่งขึ้น เมื่อแสงแดดเริ่มลับฟ้า นิ่มมาถึงวัดเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก หอระฆังสูงตระหง่าน เสียงระฆังจริงๆดังมาจากที่นี่ นิ่มเดินเข้าไปในวัดด้วยความตื่นเต้น พระเณรน้อยพบนิ่มและนำไปพบเจ้าอาวาสผู้เฒ่า ลูกมาหาอะไรหรือ หนูมาหาเสียงระฆังที่ทำให้จิตใจสงบค่ะ นิ่มตอบ เจ้าอาวาสยิ้มอย่างปรีดา แล้วลูกเจอแล้วหรือยัง นิ่มงงงวย ยังไม่เข้าใจค่ะ นั้นค่ำนี้อยู่วัดกับเราก่อนนะ พรุ่งนี้จะมีคำตอบให้ รุ่งเช้าวันใหม่ เจ้าอาวาสพานิ่มไปนั่งใต้ต้นโพใหญ่ ลูกลองฟังเสียงระฆังดูสิ นิ่มฟังเสียงระฆังดัง บ้อง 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 ได้ยินแล้วค่ะ แล้วตอนนี้รู้สึกอย่างไร รู้สึกสงบค่ะ แต่ไม่เหมือนตอนที่ได้ยินที่บ้าน เจ้าอาวาสพยักหน้า เพราะอะไรหรือลูกคิด นิ่มคิดครู่หนึ่ง ตอนที่บ้าน หนูรู้สึกสงบที่สุดตอนที่ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ไม่ใช่ตอนได้ยินเสียงระฆัง เก่งมากลูก เข้าใจแล้ว เจ้าอาวาสยิ้ม เสียงระฆังเป็นเพียงสัญญาณเตือนใจ แต่ความสงบที่แท้จริงมาจากการกระทำดีของเรา หมายความว่าอย่างไรค่ะ ลูกลองคิดดูสิ เวลาไหนที่ลูกรู้สึกสุขและสงบที่สุด นิ่มนึกถึงตอนช่วยกระรอกหาถั่ว ช่วยลิงแก่เก็บมะม่วง และช่วยงานบ้านให้คุณยาย ตอนช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ถูกต้อง ความสุขและความสงบที่แท้จริงเกิดจากการให้ การแบ่งปัน และการช่วยเหลือ ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก เจ้าอาวาสชี้ไปที่หอระฆัง ระฆังนี้ดังทุกวัน แต่คนที่ผ่านไปมาไม่ได้รู้สึกสงบหมด เพราะความสงบอยู่ในใจไม่ใช่ในเสียง นิ่มเข้าใจแล้ว หนูเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับน้ำใสในบ่อ ถ้าใจเราสงบก็จะเห็นน้ำใส แต่ถ้าใจเรารีบร้อนน้ำก็จะขุ่น เก่งมากลูก เข้าใจธรรมะได้ดีทีเดียว ก่อนกลับบ้าน เจ้าอาวาสให้ระฆังเล็กๆแก่นิ่ม เก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่จำไว้นะ ความสงบไม่ได้อยู่ในระฆัง แต่อยู่ในใจที่ทำดี นิ่มกลับถึงบ้าน คุณยายถามว่าหาเจอแล้วหรือ เจอแล้วค่ะยาย หนูเจอความสงบในใจของหนูเอง ตั้งแต่นั้นมา นิ่มใช้ชีวิตด้วยการช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันสิ่งดีๆ และทำให้คนรอบข้างมีความสุข ใจของนิ่มสงบและเบิกบานเสมอ ไม่ต้องรอฟังเสียงระฆังจากไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขและความสงบที่แท้จริงมาจากภายในใจของเราเอง การทำดี การให้และการช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้ใจเราสงบและมีความสุข ไม่ใช่สิ่งภายนอกที่จะมาให้ความสุขกับเรา นี่คือหลักธรรมข้ออัตตาหิอัตโนนาโถ ที่สอนว่าตัวเราเองคือที่พึ่งของตัวเราเอง และปุญญานุโมทนา การยินดีกับความดีที่เราทำจะนำความสุขมาสู่ใจเรา